เพื่อนๆครับการตั้งค่า นะครับหรือการกรอกข้อมูลภาษีนะครับหมายถึงว่าเราได้รับการตั้งค่านะครับ ในกรณีที่เราจะสร้างรายได้เพื่อนๆนะครับบางคนนะครับได้รับเครื่องมือตั้งค่าเนี่ยบางคนก็ อย่างเช่นปุ๊บเราดีใจสมมุติว่าเราดีใจใช่ไหมเราได้ตั้งค่าประมาณนี้นะครับบางคนก็กดเข้าไปก็กรอกกรอกข้อมูลเสร็จแล้ว นะครับสุดท้ายคือเราบางคนคือกรอกไม่เสร็จ นะครับ ในกรณีนี้คือผมจะมาอัปเดตเลขบัญชีนะครับหรือในกรณีที่บางคนคือกรอกข้อมูลไปแล้วแต่ยังไม่สำเร็จนะครับวันนี้แหละผมจะมาอธิบายหรือมาแนะนำว่าทำไมนะครับนี่แหละ <coughs> ผมเคยบอกเพื่อนๆว่า บางคนคือได้รับเครื่องมือแล้วก็ดีใจใช่ไหมฮะแต่ บางคนกรอกไปแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ ใน Facebook นะครับเขาจะให้ใส่ user แล้วก็รหัส Facebook นะครับนี่แหละคือปัญหาก็ตามมาคือเพื่อนๆบางคนคือจำไม่ได้นะครับก็ต้องหยุดกรอกพอหยุดกรอกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เลยแบบ อ่ามันก็เลยแบบกรอกข้อมูลไม่สำเร็จ นะครับมันก็ค้างอยู่ในระบบนั่นแหละครับเพื่อนๆคือในกรณีนี้ผมพูดถึงตอนที่เรากรอกข้อมูลนะหรือว่าหรือว่าใครที่กำลังรับชมอยู่ว่า ตอนที่คุณได้รับตั้งค่าเนี่ยสิ่งอันดับแรกสิ่งที่คุณเตรียมก็คือนะครับเลขบัญชี นะครับแล้วก็รหัส Facebook หรือรหัสผ่านนะครับ user ของ Facebook นะครับเขียนไว้เลยแล้วก็แล้วก็บัตรประชาชนเนี่ยเป็นหลักนะครับแล้วก็เลขบัญชีก็ผมแนะนำคือเลขบัญชีก็เป็นอย่างเช่นคือกรุงเทพจะดีที่สุด <coughs> รองลงมาก็ประมาณไทยพาณิชย์ก็ประมาณนี้ แล้วธนาคารอื่นใช้ได้ไหมได้นะครับแต่เพียงแต่ว่ากรุงเทพ แล้วก็ไทยพาณิชย์หลักๆก็อยู่ประมาณนี้คือเอาง่ายคือเขาจะโอนเงินได้ให้เราได้เร็วขึ้นประมาณนี้นะครับ ในกรณีนี้ของผมคือจะมาแนะนำคือนะครับการอัปเดตเลขบัญชีหมายถึงว่าคนอื่นกรอกไปแล้วคืออยากเปลี่ยนเนี่ยนะครับในช่วงเวลาไหนที่มันเหมาะสมที่ที่เราจะเปลี่ยนทุกวันที่ยี่สิบเอ็ดของทุกเดือนเขา Facebook เขาจะโอนเงินให้นะครับเขาจะตัดยอดแล้วเขาจะโอนเงินให้แต่เวลาที่นาทีที่มันเวลามันเหมาะสมเวลาเราจะเปลี่ยนนะอยู่ระหว่างวันที่ยี่สิบสองนะครับถึงวันที่สิบอยู่ระหว่างเนี้ยนะครับสามารถเปลี่ยนได้เลย นะครับเขาบอกว่า ก่อนถึงยี่ก่อนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด นะครับก่อนห้าวันนั่นแหละแต่ผมแนะนำคืออยู่ระหว่างวันที่ยี่สิบสองถึงวันที่สิบเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับเพื่อนๆบัญชีเลขบัญชีของตัวเองไว้นะครับแนะนำผมแนะนำคือเป็นภาษาอังกฤษง่ายสุดนะครับจะทำอะไรก็ได้เวลาเรากรอกข้อมูลภาษีมันจะง่ายนะครับก่อนอื่นก็เข้ามาที่โทรศัพท์แล้วก็เข้ามาที่แดชบอร์ดนะครับ ก็แบบกรอกได้สองแบบนั้นในคอมก็ได้ในโทรศัพท์ก็ได้นะครับเพื่อนๆ อ่า ก็เลื่อนมาด้านล่างในเครื่องมือนะครับเข้ามาที่แดชบอร์ดแล้วนะครับเห็นไหมครับยอดเงินที่ได้รับเพื่อนๆนะครับ อ่า โอเคละบางคนยังสงสัยบางคนจะได้รับ message ประมาณนี้รายได้ของคุณถูกระงับชั่วคราว ในกรณีนี้นะครับที่ที่ ที่ทาง Facebook คือเขาส่งให้แบบนี้รู้ไหมมันคืออะไรเพื่อนๆมีอยู่สองแบบแค่นั้นเอง ในกรณีนี้คือของผมเองนะครับคือของผมเปลี่ยนเลขบัญชีมันเลยขึ้นแบบนี้ นะครับรายได้ของคุณถูกระงับชั่วคราว นะครับอันนี้คือผม เปลี่ยนเลขบัญชีแต่ในอีกกรณีหนึ่งที่นะครับ สมมติว่าเราได้ครบหนึ่งร้อยเหรียญใช่ไหมครับคือเขาจะโอนให้แต่เรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่าบัญชีเรามีปัญหา นะครับเพื่อนๆอันนี้คือผมยังไม่ได้ครบหนึ่งร้อยเหรียญแต่ผมไปเปลี่ยนเลขบัญชีนะครับเขาเลยบอกว่ารอรอถึงวันที่ยี่สิบเก้าแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องมาสนใจโอเคละให้เพื่อนๆเข้ามาที่ฟันเฟืองตัวนี้นะครับ ลูกกงจักรนี่แหละนะครับนี่แหละครับเพื่อนๆ อ่าก็เข้ามาที่ เปลี่ยนธนาคารนะครับเห็นไหมฮะ อัปเดตนะครับให้ติ๊กอัปเดตเพื่อนๆนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือเราจะเปลี่ยนนะก็คลิกลิงก์ตรงบัญชีธนาคารตัวเอง นะครับเพื่อนๆ อ่าเห็นไหมครับเนี้ย เราก็ใส่อ่าชื่อของเราเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ Swift Code เราก็ไปดูอ่าเข้าไปที่ Google ก็ได้แล้วก็ไป ไปหาธนาคารเรากรุงเทพก็เข้าไปนะครับ ก็เลขบัญชีแค่นั้นเอง นะครับก็กดลิงก์ก็ ยอมรับก็เสร็จอันนี้เพื่อนๆอันนี้ง่ายนะ นั่นแหละครับ อันนี้ทำไมคือคือบางคนแบบบางคนเพื่อน คืออยากเปลี่ยนเลขเลขบัญชีเนี่ยถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนเนาะนะครับเพราะว่าถามว่าทุกธนาคารมันใส่ได้ไหมก็ก็แล้วแต่ของ Facebook นะแต่ว่าผมแนะนำคือ ใช้ของกรุงเทพดีที่สุดเพราะว่าการโอนเงินมันมันจะง่ายนะครับมันจะไม่ช้าแล้วก็การเสียภาษีมันก็น้อยด้วยนะครับรองลงมาถ้าไม่อยากให้ไม่มีกรุงเทพทำไงก็ไทยพาณิชย์แค่นั้นเองไทยพาณิชย์ไม่มีก็ กรุงไทยก็ประมาณนี้อยู่ระหว่างนี้เพื่อนๆนะครับ อลองไปดูนะครับถ้าในกรณีที่ยังกรอกไม่ได้หรืออัปเดตยังไม่ได้เพื่อนๆอ่าผมติ๊กเข้าไปแล้วทำไมมันไม่ขึ้นให้กรอก ก็รอระบบระบบเขาอาจจะยังไม่ให้เปิดให้กรอกเพื่อนๆนะครับอ่าแต่ถ้าใครให้กรอกคือให้กรอกเลยอยู่ในช่วงระหว่างนี้ที่ผมแนะนำคือนะครับหลังวันที่ยี่สิบสองเนี่ยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ไล่ถึงสิ้นเดือนจนถึงวันที่สิบ อยู่อยู่ระหว่างนี้สามารถเปลี่ยนแน่นอนเปลี่ยนได้นะครับอ่านั่นแหละเพราะว่าอะไรครับเขาบอกว่าก่อนห้าวันวันที่ยี่สิบเอ็ดนะเพราะว่าอะไรครับคือระบบเขาจะ ดึงข้อมูลอ่า เอาถ้ากรอกในวันสมมติว่าเรากรอกวันที่สิบ สิบเก้าหรอได้ไหมมันได้แต่เพียงแต่ว่ายอดเงินจะไปเข้าในเดือนนี้นะเขาจะมาทบยอดให้เดือนหน้ายี่สิบเอ็ดเดือนหน้าประมาณนี้เพื่อนๆลองไปดูนะ นะครับ